GSB UPDATE ข้อมูลเด็ดๆที่คุณต้องบอกต่อ เคยเป็นไหมคะ กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เมื่อตัวเองต้องเจ็บตัวจากอุบัติเหตุ จนทำงานไม่ได้ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะออมสินช่วยคุณอุ่นใจ ไม่ต้องห่วงรายได้สะดุด ด้วยบัตรเดบิตออมสินสบายใจ จ่ายค่าธรรมเนียมน้อย ปีละแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกวันละไม่ถึงบาท แต่ให้ความคุ้มครองที่คุ้มมาก ชดเชยรายได้ สองร้อย บาทต่อวัน สูงสุด เจ็ด วันต่ออุบัติเหตุ ไม่จำกัดจำนวนอุบัติเหตุ คุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าหมื่น บาท สมัครง่ายๆเลยค่ะ เพียงคุณมีอายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ ณ วันที่สมัครบัตร มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่พิการ และไม่เป็นบุคคลวิกลจริต สมัครบัตรได้ หนึ่งท่านต่อ หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ เพียงแค่นี้ก็จะได้สบายใจ เกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ อุ่นใจได้เลย จ่ายหลักร้อย คุ้มครองหลักหมื่น ด้วยบัตรเดบิตออมสินสบายใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือติดตามข่าวสารเด็ดๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ Facebook GSB Society ได้นะคะ GSB UPDATE ข้อมูลเด็ดๆที่คุณต้องบอกต่อ จะได้ไม่เอาไงล่ะคะ